ได้ข่าวว่าเจ๋งแล้วเกมนี้เจอกัน
And here we go again, all over again. We'll get the last plane. No, we never said that we would stop now. We'll do it again, breaking in cuffs and chains. You'll meet us at parties, we're not even asked.
อ๋อ โอ้ เอ้ย เหยียบอ้าว แล้วทำไมเพลงหาย อาจจะ ต้นไม้ต้นเดียวยังจะเอาอืม แล้วทำไมเพลงมันหายวะเฮ้ย เราจำได้ ปึ๊บอะ อะไรวะโอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเหยียบมันเดี๋ยวเพลงหายเหยียบเพลงหายเฮ้ยหลบอะ ชาติดีโอ้ ไม่เอาครับ เปิดหมากวนตีนโอ้ มันไม่มีโอกาสที่จะหลบได้โอเคเรียบร้อยอ้าว เก็บเหรียญเพลงก็หายอ่ะอ่ะอ๋อมี นี่ครับ โหผมมีเซนส์มีเซนส์มันต้องมีบล็อกมากันเราเราต้องเหยียบบล็อกอะ จะให้ไปยังไง เอ้ยโอ้โหได้เว้ยเฮ้ยอะ เออฟู ฟู ติดอ่าจำได้จำได้มีหนามนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยอะชะอ๋ออ๋ออ๋อไม่ได้กินค่ะหรอก โอเค โอ้ยเดาได้เลยมันต้องมีอะไรต้องมีกล่องอยู่แน่ แล้วก็ไม่เอา โอ้ยโอ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะเอาหมดละอะ กูดูก็หมดแล้วโอเค ต่อ เฮ้ยแอรู้รู้อ่ะรู้รู้อ่ะรู้รู้เฮ้ยเอ๊ะฮะหมดละเอ้ยยังยังไม่หมด อ่ะจ้าจ้าจ้า อ่าใช่ เดี๋ยวเราลองไปทางอากาศดูนะฮะ จะรอดหรือไม่ ไฟ โอ้รอดเฉย เย็ดเดย์รอดแล้วเก็บ อะ อะ ลืม โทษโทษลืม โดดไอ้ โอ้โห ห้างจะซะขนาดนี้กูอ้อมก็ได้วะอ้ายไอ้เซฟบอล ไม่จะให้กูเล่นไงอ๋ออย่างนี้นี่เองครับโอ้เก็บเหรียญก่อนเก็บอ่ะอ๋อแล้วอะไรอ่ะ ออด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  อะ อะ ไปถึงเลยโอ้ถึงเลยจ้าจ้าจ้าเลยรอดแล้วโว้ยรอดแล้วรอดแล้วโอ้ยตัวอะไรเลย มาเป็นคอมโบสามตัวอ้อมันบักอะไรวะ โอ้ยนะครับผม แล้วคนแจ้ แน่ว่ากูจำได้ว่ามีสามเกอร์ กูจะหลบมึงยังไงวะ โอ้ย cat mario อาชาจ้าจ้าจ้าชา ตรงนี้มีอะไรสามเกอร์สามเกอร์ไม่ได้กินครับสามเกอร์ไม่ได้กินตรงนี้มันมีอะไรมันจะจะจะเอ้ยรอดเว้ยรอดรอดรอดวู้ฮู้ อ่ะพระอ่ะเออเออ มันต้องให้โดดข้ามไม่ใช่เหรอที่ดูมาจากภาคแรก โอ้โหครับรอดเฉยรอดแบบงงๆโอเคเดินต่อ อ๋อ อะ อ่ะเจ้าเทศเขาทำอะไรกันโอ้โหหุยรอดเฉย รอดเฉยอ่าเข้าครับเข้า แล้วมันออกทะลุ โอ้ โอเค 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 จะมีตัวอะไรโอ้เอ๊รู้รู้รู้ อาจจะอ่ะอ่ะโทเทอ่ะ เตอเตอเตอ เอ๊ ได้ทางครับอ่ะโทเทโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยอ่ะเธอเธอเธอ มันอะไรดีอ่ะ จ้าจ้าจ้า มันจะไม่ให้กูยืนเลยใช่ไหม อย่างอื่นแล้วมันต้องมุมนี้นะครับอ๋อจะจะจะเลยจะไปแล้วตรงนี้ โอเคเรารำคาญเพลงมันต้องเก็บเหรียญให้เพลงมันหายไปนะฮะ มันจะให้กูยืนไหมวะ กูคิดในใจคนเล่นโอ้ย อ๋อไอตัวไอ พระราชงพระราชานี่มันไม่เหยียบ แปลว่ามันเป็นอันตราย อาจจะ อาจจะ ตัวเล็กลง อ่ะโอ้ไม่กินไม่ได้กิน โดดไม่ถึงก็ฆ่าตัวตายเดียว โอ้โหแล้วรำคาญเพลงโอ้ มามามา ยายยาย อ่าได้เหรียญได้เหรียญอุ้ยโอ้โหเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะอ่ะจ๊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 ะ ไอ้ยาชิสตาบา มันจะมันจะมันจะให้กูเลยเนี่ย โอ้ยรำคาญเพลง มามา อุ้ย เออ อ่าข้ามครับข้าม หุยอ่าข้ามทีสองชั้นครับผม มันมีเมฆกันเลยเว้ยแม่งเยะโอ้โหผมจะให้กูยืนไป โอ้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 เยโอ้เยโอ้เยโอ้เย เฮ้ย ยะอาเจาะอาเจาะโดนสองชั้นครับ ลงลงจำได้มีอาจารย์จารย์ แล้วจะให้กูข้ามยังไงวะ ไม่ลงไม่เล่นแม่งแล้ว อย่าลืมชอบผลงานของผมก็กด Like Subscribe และกดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ